ตานมาดูอะไรแล้ว
ครับโอ้ เห็นอยู่เลยก็อันขี่ใครขี่ไม่รู้
โอ้โห
ก่อนขี่ไปขี่มามาอยู่เลย
นะครับวันนี้นะครับจะพาน้องๆมาดูนะครับเจ้าเวฟร้อย2005หรือเวฟร้อยตูดแหลมนะครับ ชุบอันนี้เครื่องอะไร
เครื่องโซนิก
โซนิคครับ
เครื่องโซนิกปาโต
เพลง อย่างคืออะพี่ตัวเนี้ย จันในย่านนี้
คาบูเอ็นโป
เก็บงานละเอียดอะ
ดูขาสตาร์ทให้คุณยายด้วย โอ้โห อันนี้โอ้เยื้องคาบู เยื้องคอออกมาเดี๋ยวเนาะ
ครับ
ใครทำช่างต้น
ครับ
ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ทำเองอะไรเองหมดเลยเนี่ย เก็บงานเองหมดเลย สุดยอดของแก
นี่นะครับใส่ที่ระบายความร้อนด้วย เจาะระบายความร้อนด้วยนะครับ นี่ อันนี้ระบายความร้อน พวกโซนิกพวกอะไรนะครับจะมีที่ระบายความร้อนจากฝานะฮะ ที่จริงพวกเวฟ110ไอน่าทำเหมือนกันนะฮะ
เพลงได้ก็ดี
โอ้โห นี่ ชึบ
อ๋อนี่
ขึ้นมาดูหน่อยดิ ไหนขอดูหน่อยดิ ถึงว่าเมื่อวานเห็นมันแซงเป้า
ยังเร็วอ่ะ
ใครครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไหน
ผู้ชายแบบนี้อายุอยู่อ่ะ ทั้งต้นเก่า ตอนขี่ไปเฟลเฟลวะ โคตรแรงอ่ะ
โอ้ จุ๊บ
ถ้าใส่ไฟเบอร์โซกินรอเลย ใคร
เก็บภาคใต้เนี่ยใต้บ้านนู่นเลย
ใครไม่รู้มาแซงดูบี15นี่เจ็บตัวสิบ้า
ชุบและเครื่องได้ทำอะไรมั่ง
น่าจะ
เครื่องน่าจะยืนพื้นเดิมๆหรือเปล่า
ไม่เด้อ
ไม่เดิมใช่ไหม
น่าจะลูก CB ด้วย
ข้อ CB ครับตอนเนี้ย
นั่น
นี่อันนี้ข้อ CB
ข้อ CB ก็ทำตอนนั้น
อ๋อ
แล้วก็ทำลูกใหญ่วาว แคม
โอ้อันนี้เลาะเนาะ โอ้โหนี่เลาะนะฮะ เลาะเพื่อวางนะครับถ้าเป็นรถยนต์ก็ทุบห้องเครื่องเนาะชุบเนาะ เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเลาะตัวถังตามธรรมเนียม
เก็บงานได้ละเอียดเลย
ตามระบบ นี่แม่ใหญ่สอนนี่หูคราด
เชื่อมเอาเลยไหมครับ
โอ้ยเชื่อมเลยเชื่อมแม่ยายเลย
ไอ้มาทำอะไรกัน
ไม่บอลครับ ฮะ
เลิกบนยัง
โอ้
ไม่
ใส่กับ
เริ่มบนแล้ว
เนี่ยดูไปแบบ
ยังไม่เลิกบนยังไงลูกสาวจะมา
สภาพกลางๆนะ
สภาพแบบ
สภาพภายนอก
สภาพแบบนี้สมมุติถ้าเอาไปขี่เนาะ ขี่ไล่ๆกันเขาคิดว่าแต่เป็นเวฟร้อยเนาะ
ครับ
ช่องอยู่ในหนาม
คนละสีอีก
ทุน
ไหนพวกกล่องซีดงซีได ยิงแบต มันต้องใช้แบตอยู่แล้วเนาะ โอ้นี่นะครับหลักฐานของความแรงนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ไหนสิ
มีทุกเม็ดเลยนะฮะแคม
เชื่อม
เชื่อมขาสตาร์ทให้ยายหน่อย มา อันนี้หม้อน้ำ
คือนอนบนตาอยู่
หม้อน้ำ
ไอ้ที่นอนเดียว
เมื่อวันมันขี่อยู่น่ารักอะไรอยู่มันอยู่พัม
อันนี้หม้อน้ำเดิม
เสียคนตายที่รู้
เดี๋ยวดูก่อน
คือนอนโอ้ยจะร้องไห้
อันนี้ท่อของอะไร ฮะ
ไม่รู้ยี่ห้อมันนะครับ
ไม่รู้แล้วเนาะเพราะว่า
โซนิคเลยครับ
อันนี้คืออะไรที่มีในร้านจับใส่หมดเลย
ครับ
นี่เป็นรถช่างนะฮะ เดี๋ยวขอดูทางนี้หน่อย รถช่างต้นโมดิฟาย
เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึง
รถวิ่งอะไรใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
อุ้ยประเก็นโรงมาได้ตูม
โดนเขาได้ทำแล้ว
ชุบสเตอร์หน้ากี่ฟัน
ไม่รู้
14เอ้ย15เตอร์หน้า15ฟันนะ
หาเรื่องละลายหาเรื่องละลายเนี่ย
เตอร์หน้า15
หาเรื่องละลาย
สเตอร์หลังกี่ฟันเนี่ย เตอร์หลัง36ฟัน36พอดีแหละเครื่องโซนิกเนาะ
ว้าหน้าไม่ต้องพูดถึงเลย15
15 36ก็ต้องประมาณนี้แหละเนาะ เครื่องมันใหญ่เนาะ
กระโดดอย่างเดียว ดึงเดียวหาขับมามันนี้ดึงเลย ดึงเนี่ยขนาด
ชุบลองสตาร์ทฟังเสียงดูหน่อยครับ
อย่างนี้การตรังมีกุญแจนะครับ
โอ้ ต้องเจอพี่ชุบเรานะฮะมือ test เฮ้ย โอ้ นี่ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ขอดูหน่อยแล้ว มา ชุบอันนี้เกียร์ใส่แบบไหน
เป็นยาลงของอัน
อ๋อ ก็เหมือนกับเกียร์ทั่วไปเนาะ
ครับ
ปาด ปาดต่อ
ไม่ต้องเอาไปนี่ ตันเนาะตันโล
โอ้ เมื่อกี้ชุบขี่มาจากไหน
มาจากร้านนั่นแหละ
นี่
เอามามั่วเลย เจ้าของให้ลงก็ลงแล้ว
เออ
ลองไกล
คือสาขาแล้วไม่บอก
มาต่อ เดี๋ยวชุบเดี๋ยว
อ้าว
ชุบเดี๋ยว
เริ่มแบบดีเลย
โอ้อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะชุบเนาะ
ครับ
เออ เดี๋ยวค่อยดูแกต้อง ค่อยดูเดี๋ยวช่างต้นแกต้องแต่งให้สวยนะนี่
ครับ
อันนี้คือวางเครื่องวางอะไรเสร็จเรียบร้อย
ค่อยมาบอดี้ตามหลัง
พอช่างต้นแกชอบ พวกโบดงบอดี้เดี๋ยวแกตามทีหลัง เนี่ยพวกแบบเนี้ยคอยดูได้
อันนี้ทำ3 วันเสร็จนั่นเลย สุดยอดเลย3 วัน
เนี่ยพวกนี้คอยดูเดี๋ยวแกเปลี่ยนใหม่หมดแหละเปลี่ยนทำเป็นสภาพเดิมแต่งเก็บภายนอก
อันนี้ภายในเรียบร้อยแล้วเลยภายนอก
เก็บภายนอก อันนี้
เหลือไอ้นั่น
ชอบจะคอยดีเขาเนาะ คอยดีไม่ใช่ธรรมดาดิ้นดึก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 เลยอู้แต่แข็งแรงทนทานดิ ไม่ชุบ
ครับ
แข็งแรงดีเด้ เสียงขนาดนี้น่าจะจูนเรียบร้อยแล้วเนาะ เกียร์ลงและขึ้นหมด
ครับ
ก็ดีเนาะ โอ้เป็นเกียร์ขี่แล้วไม่หลง ว้า ชุบลองให้ดูหน่อยแล้ว ชุบแล้วป้องหมดไปเลย อยาก
ได้เลยใช่ไหมครับ
ฟังเสียงเด็ ป้องไปเลยอ่ะ ต้องเจอมือเท็จนะรถของต้นโมดิฟายนะครับตลาดนิคม ชอบมีอะไรแปลกๆมาให้ดูให้ชมนะฮะ การช่างต้นนะครับ แกชอบทำแบบนี้แหละช่างต้น รถเล็กหัวใจใหญ่อย่างว่าแหละ
ต่อแล้วมันแตกอันนั้นมันแตก อะไรหรอแต่ตัวอันนี้
หาเด็กๆถอยก่อนดิ เฮ้ย เสียงมันก็โซนิกกันนะตุ้มเนาะ เสียงโซนิกแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในร่างของเวฟ 100 S ตูดแหลม โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาคืนแล้ว มาคืนแล้วมาคืนแล้ว มาคืนแล้ว เจ้าชุบมาคืนแล้ว
เอาอยู่เลย
มาแล้ว มาคืนแล้ว
นี่พี่นาน
โอ้ แซ่บเลยแซ่บเลย สุดยอดเลย ถูกใจถูกใจ เอาไปส่งเขาคืน รถช่างต้นนะครับ